เพิ่นถามว่าคนยโสนี่เป็นคน
แม่นครับตัวเมืองยศแม่นเมืองยศแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับเอาอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นเอื้อยนะครับ พี่แดงนะครับคุณพรทิพย์ดุริดกนะครับนี่นะครับเมืองลพบุรี
โอ้ยใจดีครับพี่แดงครับเชิญครับ
ครับเอื้อยดูแลน้องนุ่งตลอดนะครับดูแลสมาคมมาตลอดนะครับเมื่อนี้พี่แดงบอกว่าเพื่อมาส่วนร่วมเจ้าของและก็ คุณสามีเพื่อนนะครับนาฮักขนาดนะครับพี่ดำนะครับ
มาแล้ว
ดูแลกันมาก
เอาพี่แดงมาแล้วเอาปรบมือให้กับพี่แดงด้วย
นะครับพี่แดงมามอบนะครับ มหาชนะชัยกันนะครับ
คนมหาใจดีเนาะ
ครับผม
เชิญครับพี่ครับเชิญครับ
ครับนี่นะครับพี่แดงขึ้นเรื่องที่แรกกันครับ
ผมไปรับลูกกันเด้อ
เวลาเบื่อแล้วนะพี่แดงนะครับ นะครับ
ครับ ได้ไปเล่นวัดศรีธรรมกับผม
นี่พี่แดงมอบเท่าไหร่ครับเนี่ย20,000 บาทที่กันนะครับ
20,000
ครับ20,000 บาทนะครับ
20,000ครับ
อันนี้กล้องนะครับพี่แดงแนบกล้องนะ นี่ครับพี่แดงบริจาคอีก20,000 บาทนะครับ โอ้ยเงินสดๆเลยนะครับให้สมาคมเฮา นะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับแนบกล้องนะครับ
ขอบคุณครับพี่แดงครับจากอำเภอมหาชนะชัยครับ
ครับจากบ้านบากเรือนะครับบ้านบากเรือ
มหาชนะชัยพื้นที่งานใหญ่ได้แห่มาไล่เขาต่อ
แห่มาไล่เขาตอบนะครับ
ครับขอบคุณครับสวยและยังใจดีนะครับพี่น้องชาวมหา
และก็ยังมีตัวแทนจากท่านสสโอเล่นะครับ
ครับ ท่านปีวัฒน์ผ่านสายเชื้อวันนี้ส่งตัวแทนมาครับ
แดงครับ คุณวชิระสุนทรานะครับเป็นผู้ช่วยอดีตผู้ชำนาญการประจำตัวท่านสสโอเล่ของเรานะครับ
เชิญครับ
คุณวชิระอยู่หม่องไหนนะครับเรียนเชิญเลยครับ
เชิญพี่อ้วนเลยครับพี่อ้วนอยู่ไหนครับคุณวชิระสุนทราครับ
ครับผม อยู่หม่องไหนเนาะนะครับสิเป็นตัวแทนของสสโอเล่เฮาร่วมบริจาคอีกนะครับ
พี่อ้วนครับพี่อ้วนเชิญครับ
ครับผมและก็ตัวแทนของนะครับพี่เอกรินดามาพงศ์นะครับเพิ่นเป็นแขกมาเพิ่นฝากไปงานไปกับมอบอีก 5,000 บาทนะครับพี่เอกรินดามาพงศ์นะครับ พี่อู๊ดมาหรือบอกพี่อู๊ด ของเสียเมือนเหมือนกันนะครับมีเงินสดอยู่นี่นะครับ นะครับมาตัวแทนท่านสส โอเล่ ตัวแทนของท่านเอกรินดามาพงศ์ขึ้นมาก่อนเลยกันครับ นี่ครับเงินสดๆนะครับฝากไว้ เป็นตัวแทนของพี่เอกรินดามาพงศ์นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเชิญเลยครับเชิญบนเวทีเลยครับ
ครับผม
มอบเป็นเงินสด 5,000 บาท
5,000 บาทนะครับ ภรรยาใครก็ไม่รู้ขึ้นมามอบแทนนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะครับนี่ครับ 5,000 บาทสดๆนะครับ นะครับแนบกล้องนะครับแนบกล้องนะ มอบแทนคุณเอกรินดามาพงศ์นะครับ นะครับพี่วชิระสุนทราเดี๋ยวกันมาแล้วแจ้งเข้าคนหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยว่าผมแม่ครับค่อยว่ากันครับขอบคุณครับผมท่านนายกท่านเลขานะครับคณะทำงาน
ครับขอบพระคุณท่านมากครับท่านรองนายกและท่านอุปนายกทั้งสองท่านครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับผมพี่น้องครับที่นี่ครับพี่น้อง เอา เสือตัวอย่างถึงว่าเบื้องบ่ายพี่น้องครับ เสือเป็นเสือของไอ้หม่ำนะครับ
ถ้ามีเสือต้องมีพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
เอาพรีเซนเตอร์ ขึ้นมาซอย
ครับ
เรียนเชิญน้องกิ๊ฟ
น้องกิ๊ฟ